สำนักข่าวต่างประเทศรายงานการเปิดเผยของนายจอห์น แรดคลิฟผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองของสหรัฐหรือ ซี ไอ เอ ระบุว่ารัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตัดสินใจระงับการแบ่งปันข้อมูลข่าวกรองกับรัฐบาลยูเครนอย่างเป็นทางการแล้วโดยการตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐเพิ่งสั่งยุติการให้ความช่วยเหลือทางการทหารแก่ยูเครนเมื่อไม่ถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาข้อมูลจากแหล่งข่าวต่างประเทศยังระบุว่าสหรัฐได้แจ้งให้อังกฤษและชาติพันธมิตรในยุโรประงับส่งต่อข้อมูลข่าวกรองของสหรัฐไปยังยูเครนอีกด้วยการระงับการแบ่งปันข้อมูลแก่ยูเครนครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นการกดดันประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนให้ร่วมมือกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการจัดเจรจาสันติภาพกับรัสเซียขณะที่ผู้เชี่ยวชาญออกมาเตือนว่าการขาดข้อมูลข่าวกรองที่สำคัญอาจส่งผลกระทบขั้นร้ายแรงต่อการรักษาเสถียรภาพในแนวรบของกองทัพยูเครนในการรับมือกับทหารรัสเซีย ทั้งนี้ความเคลื่อนไหวดังกล่าวจะส่งผลกระทบร้ายแรงกับขีดความสามารถของกองกำลังยูเครนในการโจมตีกองทัพรัสเซียขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เปิดเผยว่าทางผู้นำยูเครนตั้งใจจะเข้าร่วมเจรจายุติสงครามรัสเซียยูเครนโดยเร็วที่สุดและพร้อมลงนามข้อตกลงแร่แรเอิร์ธกับสหรัฐ